เปิ้ลมันก็เข้ามุกพอดีไงเขาจะเขาเขาเออในเรื่องเอาเป็นว่าเขาบอกว่าแมนยูห้าเผา เปิ้ลบอกมันคืออะไรวะพี่เอามาดูเกมครับ พี่ๆทีม ALADIN วันนี้มาแบบเต็มเลยครับเต็มไปไหนกันหมดตะแม็กโอ้โหไม่รู้ตะแม็กบอกไม่รู้ครับอยู่กับน้องลินครับน้องลินเล่นกับทางด้านของน้องเนยนี่มีอาการบาดเจ็บนะครับเจ้าตัวนี้ก็ขั้วดาวซัลโวฝ่ายหญิงอยู่นะครับ ด้านหลังใช้พี่ออฟครับ แล้วก็มีทางด้านของพี่บอสเชสครับน้องลินน้องเปิ้ลโอ้กลายเป็นใช้สาวๆสามท่านเลยครับส่วนด้านของคิกเกอร์นำทีมมาโดนเรียวกาบายาชิพี่โรเบิร์ตครับ มีพี่นายมีพี่เอ็ม มีทางด้านของพี่พีซฟิโก้ครับมีพี่พศมีพี่มาวินครับ มีน้องพีซแค่คนเดียวนะครับน้องพีซปะวะ ถูกแล้วเธอถูก ส่วน อีกนะอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของโอ้จังหวะนี้น้องเนยมา โอ้เจ้าตัวเจ็บอยู่ครับน้องเนยไม่ไหวเขาออกเปลี่ยนได้นะทางด้านของน้องอ้อมมารอแล้วครับเออค่อยๆเติมกันมาครับพี่ๆทีม ALADIN ครับ เดี๋ยว มีแล็กซีนไหม วุ่นวายไว้มอนนะ ว่ากันทางขวานี่ที่น้องเปิ้ลครับ ALADIN ในเสื้อสีฟ้าบุกจากซ้ายไปขวาก็เป็นแฟนครับ อยู่กับทางด้านของพี่ออฟออกซ้ายมา ซ้ายตรงนี้ฝากมาที่น้องหลินน้องหลินสับ ไม่คุ้นตาเลยว่าน้องจ๋าผมสีดำไปทำผมสีทองมาเดี๋ยวนี้ ว่ากันที่พี่ออฟครับเปิดมาที่น้องหลินครับขวานี้กับน้องหลินยิงขวา ตรงนี้ไม่ผ่านพี่นายยังเกี่ยวไว้ได้ครับเกมรับสุดแกร่งของคิกเกอร์ครับพี่นาย พี่นายเปิดเข้ากลางมาไม่ถึงพี่พศครับ พี่กานาโชลงมาแล้วครับ พี่กานาโชอย่าเผลอไปกินอะไรผิดสำแดงมานี่ครับนี่ก็ตึกก็ปากฉีดฟิลเลอร์มาอีกอ่าโอเคเอาน้องเปิ้ลออกก่อนครับ บอลที่ทางด้านของพี่พศครับทางขวาพี่พศฝากมาที่พี่มาวินอยู่กับทางด้านของพี่พีซเล่นกับพี่เอ็มพี่เอ็มตวัดตรงนี้ก็ไม่ผ่านพี่ออฟครับ ครบไหมตัวเอง สาวๆสองนะมีน้องเนยแล้วแล้วก็น้องลินแล้ว หนุ่มๆมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่หนูอย่าเพิ่งออกไปค่ะเดี๋ยวเพื่อนน้อย <laughs> อยู่กับพี่กานาโชครับเปิดเราะริมเส้นตรงนี้มาครับ พี่โชนะครับเล่นกันพี่มาวินยิงขวาข้ามคานออกไปครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน ผลงานยังไม่มาแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่ากันที่พี่โชครับกวานาโชฝากมาที่พี่ออฟครับพี่ออฟฝากขวามาที่แม็กกี้อยู่กับแม็กกี้ครับจี้เข้าหามาแม็กกี้ฝากมาที่น้องเปิ้ลบอลแรกของน้องเปิ้ลอย่างดีเลยครับเอากูจะเอาขาไปเล่นแล้วขอโทษลืมตัวยังไม่ออกนะตัวเองยังอยู่กับน้องเปิ้ลครับรอริมเส้นกับแม็กกี้แม็กกี้ล็อกเข้ากลางไม่ผ่านมาวินของคิกเกอร์อยู่กับพี่พศครับ พดคิกเกอร์บิดหนีออกมาน้องพีซตอกส้นคืนมาที่พี่พศครับคืนกลับมาพี่เอ็มครับเอ็มบล็อกครับ พี่เอ็มหมุนย้อนกลับมาเล่นกับมาวินพี่วินโดน pressing แล้วครับลมเย็นๆเนาะไม่มีอะไรแค่ลมเฉยๆไม่ตกคุยกันแล้วอยู่กับพี่มาวินครับออกซ้ายมากับพี่เอ็มพี่เอ็มจี้เข้าหาโอ้หนีมาได้ครับ คืนมาด้านหลังที่เซนต์ฮาร์ฟอย่างพี่นายเลยครับ พี่นายยกโค้งๆตรงนี้ก็เข้ามือพี่ผู้รักษาประตูของ ALADIN ครับ เกมของ ALADIN ทางซ้ายครับ ว่ากันที่กานาโชอยู่กับพี่มาวินฝากมาที่พี่เอ็มครับ พี่เอ็มคืนพี่พีซครับ จริงสามประสานของพี่พี่คิกเกอร์เรียกว่ารุ่น legend หรือรุ่นตำนานนี่จะมีพี่พีซพี่เอ็มพี่วุฒินะครับ legend ของพี่ๆทีมคิกเกอร์เป็นทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ตั้งแต่ซีซั่นแรกครับเป็นขาประจำของรายการ CEO Super League ครับพี่ๆเล่นกันน่ารักมากก็มีเติมมีลดไปบ้าง ที่บางท่านก็ขยับไปเล่นกับทางด้านของทีมคุ้มค่าครับโอ้โห แมนยูห้าเพาไม่ได้ครับน้องเปิ้ลครับ น้องเปิ้ลถามพี่ไอ้แมนยูห้าเพามันคืออะไร เออต้องเปิดหนังใคร skip ใครไปตัดคลิป skip ช็อตนั้นมาให้ดูทีเถอะ เออแมนยูห้าเพา เฮ้ยเฮ้ยห้ามเซลห้ามเซล คนไม่ดูบอลน้องเมย์ ว่าที่น้องลินครับน้องลินบอลนี้ไม่ดีครับพี่ว่าเป็นที่สีผมลูกเชื่อพี่ ว่ากันที่พี่พศครับคล้องหนีกลับมา ตรงกลางกับพี่มาวินครับ โอ้โหพี่บอสเชสแม่มีน้องเนยน้องเนยคืนกลับมาบอสเชสไหลมาสุดท้ายหลุดถึงทางด้านของเลียวกาบายาชิอย่างพี่โรเบิร์ตครับ โอ้พี่โรเบิร์ตก็น่ารักอันนี้ผมเดานะปกติพี่โรเบิร์ตจะใส่สวมถุงมือถุงเท้ารวมถึงเสื้อผ้าแล้วก็หมวกที่เจ้าตัวใส่เป็นประจำเนี่ยจะเป็นสีสันที่บอกว่าจี๊ดจ๊าดครับแต่ด้วยช่วงนี้เป็นช่วง ของการถวายอะไรแด่พระพันปีหลวงนะครับพี่โรเบิร์ตก็ปรับมาใส่สีโทนเข้มครับโอ้น่ารักมากครับ สำหรับพี่โรเบิร์ตครับเลียวกาบายาชิผมเดาถูกไหมพี่โรเบิร์ต ถูกครับนี่นี่ยกสองนิ้วเลยนิ้วโป้งปะนิ้วโป้งแหละโอ้ยขอไปครับพี่โรเบิร์ตเสียสมาธิพอดีมาน้องเนยกระดกตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับ บอลหลุดออกหลังไปครับ ว่าก็จะด้านหลังที่พี่นายครับขอตั้งก่อนน้องเนยอย่าเพิ่ง press เด้โอ้โหแม่จะ press แต่วันเลยขอตั้งก่อนครับพี่นาย บอลยกขึ้นมาไม่ผ่านแม็กกี้แม็กกี้พักอกเล่นกับพี่บอสเชสแล้วตรงนี้มา โอ้ own goal ครับพี่เอ็มจะสกัดนะครับแต่กลายเป็นผมว่าพี่โรเบิร์ตน่าจะแบบ ไม่รู้จะยังไงดีครับจะรับก็กลัวหาว่าคืนนะครับมันก็เลยเป็นจังหวะตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจเสี้ยววินาทีไม่ทันจริงๆครับกลายเป็น own goal ครับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านของ ALADIN ขึ้นนำคิกเกอร์ไปแล้วครับจากการสกัดเข้าประตูตัวเองของพี่เอ็มครับ ว่ากันที่พี่พีซครับ พี่พีซพลิกมา เล่นกับทางของพี่เอ็มทางขวากับมาวินครับมาวินฝากพี่พีซไม่ตรงเลยครับน้องเนยออกซ้ายมาได้ท่าเตะท่าเปิดบอลของน้องเนยดูฝืนๆเนี่ยปกติเจ้าตัวถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บผมบอกเลยครับสาวคนนี้นี่ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งคนครับ ขามือพี่โรเบิร์ตครับเลียวกบยาชิครับ ฝากขวามาพี่มาวิน เสร็จทางด้านของ ALADIN ตัดกลับมาแล้วครับอยู่กับบอสครับบอสเชสเล่นกับน้องเปิ้ลหนีพี่โรเบิร์ตยิงของน้องหลินไม่ได้ครับโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ สวยเนาะ ของรางวัลสวยมากเลยครับผลิตภัณฑ์ของ เอ็ม Box ผลงานพี่เอ็มครับ บอลของพี่บอสโอ้แป๊กครับไม่ได้ฝนหัวคิวครับมา เจอกันทั้งอาทิตย์เลยนะครับสำหรับพี่บอสเชสครับ เมื่อวันอาทิตย์ก็เจอกันสนามสิบเอ็ดคนครับ เอาเลี้ยวเอาแรงตรงไหนเล่นวะนะ อยู่กับพี่เอ็ม เอ็มบล็อก ฝากคืนพี่นายครับพี่นายระวังครับพี่นายระวังครับออกแล้วครับอีลิกครับผมเป็นพยานให้ครับช่วยอีลิกฝั่งนี้ครับผู้ตัดสินของเราวันนี้สองท่านครับอาจารย์มิสเตอร์อีลิกครับกับทางด้านของ อาจารย์สุประชัยใจนิ่งครับ บอลตรงกลางที่แม็กกี้ครับเข้ากลางมาตรงนี้ไม่มีเพื่อนเลยครับเสร็จทางด้านของคิกเกอร์ตวัดเร็วก็ไม่เข้ากรอบซะอีกครับหลุดออกหลังไปครับ เอออย่าซีดอุยติ ว่ากันที่ทางด้านของเกมรับพี่ๆทีม ALADIN ครับ เปิดข้างหน้ามาที่แม็กกี้แม็กกี้ฝากออกซ้ายที่น้องลินน้องลินน้องลินให้มาน้องเนยแปรตรงนี้ไม่ผ่านพี่นายมีพี่พีทอีกหนึ่งคนครับ เปิดเข้ากลางมาพี่พีทดักได้สวยจังหวะสองพักออกมากระดกมาข้างหน้ากับน้องพีซคนเดียวเลยครับสาวๆน้องพีทเปิดมาไม่ไม่มีน้องพันธุ์นะครับ ยังอยู่แต่มีคู่หูดูโอแล้วก็มาขวานี้กับพี่นายดักโอ้ข้ามหลอกครับหลุดถึงพี่โรเบิร์ตครับรับได้ก็อย่างนี้ครับพี่โรเบิร์ตออกเร็วมาครับเล่นกับมาวินมาวินสเต็ปโดนบีบแล้วครับ อยู่กับพี่มาวินครับดีดเข้ากลางมากับพี่พีซคืนพี่วินได้ครับด้านข้างมีพี่เอ็มแล้วครับพี่เอ็มตวัดเร็วมาไม่ผ่านครับ น้องเนยมงคืนมา น้องหลินน้องหลินพลิกกลับมาเอาเลยครับเจออาจารย์อีลิกไปหนึ่งทีโดนบีบแล้วก็น้องเนยตามมาเก็บได้คืนมาน้องหลินเปิดของโค้งมงตรงนี้ของพี่ออฟไม่เข้ากรอบครับมา ก็ได้เติมมาเต็มกราฟเลยครับพี่ก๊อฟครับอ๋อพี่ออฟครับขอไปครับ ว่ากันจากด้านหลังที่โรเบิร์ตครับ เรลกบชิอย่างพี่โรเบิร์ตครับ ล็อกเป้าแล้วครับ เปิดขึ้นมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านพี่ออฟแล้วโอ้โหกลายเป็นมีแผนเลยครับแม่กักกันซะอีกครับพี่บอสกับน้องเนย เราะริมเส้นมาแม็กกี้ไม่ได้เลยครับแล้วน้องพีทเจอกันนาโชพี่โชตวัดมาน้องพีทจะไปได้สามคนไม่ถือว่าลุมน้องพีทต้องพามาที่กว้างครับออกมาเข้ากลางตรงนี้โอ้จะให้พี่พีทโดนดักก่อนแล้วครับบอลจังหวะสองครับพี่นายยังอยู่กับพี่เอ็ม พี่เอ็มเปิดย้อนก็ไม่ได้โดนบอสเชฟดักกลับมาเล่นกับน้องเนยเนยดีดไปเสาไกลเอาอีกแล้วครับโอ้โห มาพี่ปานครับ ทำไมพี่คิดบอกว่าพี่ปานเป็นหมอผมไปถามพี่ปานแล้วพี่ปานบอกผมไม่ใช่หมอครับ ผมเป็นด็อกเตอร์อ้าวสรุปเป็นหมออีกแล้วอะไรวะสัปดาห์ที่แล้วบอกผมไม่ได้เป็นหมอล่าสุดเป็นหมออีกแล้วคนละคนเปล่าเนอะผมหยอกครับพี่ปานครับตื้อมงสกัดไว้ครับหมอปานจังหวะสองไม่ผ่านพี่เอ็มอยู่กับพี่พีชพี่พีชหนีมาจังหวะนี้เสร็จทางด้านของ ALADIN น้องเปิ้ลเล่นกับแม็กกี้แม็กกี้คืนมาบอสเชสน้องเปิ้ลเสาไกลหูยกำลังโค้งเลยครับ มามันอยู่ห้าพาว โอ้ขออภัยครับทีมงานสนามซุปเปอร์ตาลีน่าครับขอฐานให้เราหน่อยครับหมดทุกอันเลยแม่ตรงนี้น้องหลิน ไม่ได้ครับน้องพันคอมเมนต์มาครับน้องพันบอกไปไม่ทันค่ะแมตช์สองเจอกันค่ะนี่คู่หูดูโอของน้องพริสครับน้องพันนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของคิกเกอร์พี่ๆที่เข้ามาชมไลฟ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับไล่เลียงครับลีโอโซดาลีโอซาลีโอโซดาครับเพอร์ล่าครับน้ำแร่ธรรมชาติตาเพอร์ล่าดอทเทคครับรับทำแพลตฟอร์ม ซอฟต์แวร์ต้องนึกถึง ดอทเทคครับมา add ไลน์ไปได้ครับ at dot ครับไปพูดคุยกันครับสอบถามกันนะครับ New Tier Side ครับ รับผลิตแผ่นป้ายโฆษณาทุกชนิดเลยครับของพี่นิวครับ New Tier Side ครับสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆปรึกษาพี่นิวได้ครับ King Kong Brand ครับผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปทั่วไปด้วยนะทั่วไปครับสมุนไพรไทยต้องใบห่อครับทุกท่านครับฝากไว้ในใบห่อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับโกอัพร้านพักผ่อนหย่อนใจอยากมีความสุขเครียดจากงานครับแวะเวียนที่ร้านโกอัพครับ หมดยังยังดิเธอเอ้ยถ้าได้ของทำถูกครับทำถึงทำถูกทำดีต้องทำถูกทำถูกคือร้านที่ดูแลเรื่องของ backdrop backdrop สวยๆครับที่เราสัมภาษณ์กันช่วงก่อนเกมของแต่ละคู่นี่ก็เป็นผลงานจากทำถูกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทำถูกครับโรงพยาบาลปิยเวชครับดูแลพี่ๆน้องๆทุกท่านนักฟุตบอลทุกท่านครับช่วงการแข่งขันของซีซั่นนี้เต็มๆเลยครับขอขอบพระคุณโรงพยาบาลปิยเวชครับ Next Design ของบอสบิ๊กครับท่านใดที่กำลังมองหาร้านที่ผลิตเสื้อกีฬาสวยๆกันนะครับนึกถึง Next Design พี่บิ๊กไว้ด้วย และที่สำคัญครับทุกท่านครับรายการดีๆแบบนี้ครับนอกจากว่าเราจะมาเล่นฟุตบอลสนุกๆแล้วแข่งขันกันที่ความมันแล้วเรายังร่วมกันร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญกันกับมูลนิธิบ้านพระพรคริสเตียนนะครับฝากไว้ด้วยครับเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยน้องพีทโอเป้าน้องพีทโอเป้าพีทบอกโอค่ะโอ้โหเจ็บ เออ
ทำไมตัวแค่นี้ใช้เปลืองจัง นะ
เมื่อกี้เขาเฮกันมีประตูป้ามีการเป็นตัวผู้เล่นครับ change player ครับนี่เป็นการกู change player น้องลินครับ เปลี่ยนน้องอ้อมครับ ไม่คุ้นตาเลยวะ ไปทำสีทองเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้กลับมาเป็นสีดำมาเลยครับน้องลิน เออพี่ๆอลาดินไปไหนกันหมดครับในไลฟ์ครับ บอลจากด้านหลังที่พี่นายครับ พี่นายเปิดขึ้นมาแม็กกี้ดักไว้ได้บอลของแม็กกี้เล่นกันกับโอ้น้องเปิ้ลแม่ ไม่ผ่านพี่แจ็คไรเดอร์พี่แจ็คบอกขอโทษครับ พี่แจ็คเป็นคนหน้าตาดีทำมาหากินเก่งครับ แม่จังหวะนี้สัมภาษณ์แรกของพี่แจ็คกันนะครับเป็นฟาวล์ครับฟรีคิกของพี่ๆทีม ALADIN ครับอยู่กับบอลเป็นพี่บอสครับบอสเชส รอสัญญาณนกหวีดนะครับพี่ๆครับจัดระเบียบกำแพงครับ สัญญาณมา บอสเชดเปิดเสาไกลกับพี่ออฟครับผลักอกไว้ได้ยิงขวาเรียบร้อยโอ้โห โอ้ลูกนี้สวยจริงอะไรจริงครับสวยตั้งแต่คนเปิดอย่างพี่บอสครับเป้าหมายตรงเป๊ะเลยครับและคนยิงครับพักอกก่อนที่จะไม่ยอมให้บอลตกพื้นครับ เป็นพี่ออฟตวัดขวาตรงนี้เข้าเสาไกลไปเลยครับสกอร์หนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้ไม่ได้ครับมา ตรงนี้ครับสองศูนย์ไปแล้วครับไม่ใช่ไม่ได้ครับผมเผลอครับกลับมาพอดีสมาธิหลุด <laughs> เหลือจะเชื่อ พี่ปานครับน้องเนยน้องเนยยังเก็บได้ฝากตรงกลางมันดูเจ๋งแยงยังไงไม่รู้น้องเนยเนาะมีอาการบาดเจ็บนะครับเจ้าตัวฝากกันตรงกลางกับแม็กกี้ออกขวามาไม่ทันแล้วครับ บอลทุ่มของพี่ๆทีมคิกเกอร์ครับ พี่พี่คิกเกอร์ก็มาไม่เต็มเหมือนกันนะครับ พี่พีชครับยกซ้ายตรงนี้น้องพีทมารับพี่พีทให้น้องพีทน้องพีทหักคอกลับมาพี่มาวินรอช่องอยู่ครับพี่แจ็คไรเดอร์หาอยู่แล้วทางขวาโอ้โหพี่ออฟเกี่ยวไว้ได้แล้วจังหวะของพี่แจ็คไรเดอร์ยังตามกลับมาเก็บคืนมาที่พี่พศพี่พศยิงตรงนี้ไม่ผ่านพี่ออฟบอลเด้งหลุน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 น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเปิดตรงนี้ไม่ผ่านพี่พศครับ ยังตามไปเก็บได้ก็จะตัวครับพี่พศครับฝากกลางมากับมาวินครับนี่เดอะแบกในเกมตรงกลางเลยครับนี่ถ้าไม่เจ็บหรือว่าไม่ติดภารกิจใดๆก็ต้องบอกว่าเกมตรงกลางจะแน่นก็จะมีพี่พศเนี่ยครับแล้วก็ทางด้านของมาวินครับ พี่นายให้ใครครับเนี่ยพี่นายผิดสีนะฮะว่าตรงนี้ไม่ผ่านหมอปานครับพี่หมอพี่หมอเปิดมาก็ไม่ผ่านพี่พี่ทีมอาราดินบอลสองครับทุกท่านครับโอ้โหแย่งกันเกี่ยวครับคีเกอร์ยังอยู่กับหมอปานครับพี่หมอเปิดมาที่พี่พีซพี่พีซทางขวาพี่แจ็คไรเดอร์ชี้แล้วตวัดมาน้องพีทโอ้โหติดเซฟครับมาพี่ผู้รักษาประตูของอาราดินกลางตัวโตเลยครับยังอยู่กับน้องพีทครับได้อีก take หนึ่งเปิดมาเสาไกลเข้ามือและจังหวะจะสวนกลับของอลาดินขว้างเร็วมาที่น้องเนยได้ด้วยครับสัมผัสแรกมาแล้วครับรอขยับที่น้องอ้อมนี่ก็เป็นสายเทคนิคหนึ่งคนของอลาดินคืนมาน้องเนยเนยตวัดตรงนี้กับน้องอ้อมไม่ได้ครับเสร็จพี่นายครับสวนมาสวนกลับไม่โกงว่ากันที่พี่ๆทีมคิกเกอร์อย่างฐานะของมาอะมาวินมาวินพลิกหนีกลับมายิงขวาก็ไม่หนีมือผู้รักษาประตูของอาลาดินเสียอีกครับ ขวางยาวมาครับโอ้โหน้องเปิ้ลบอลแรก ขออนุญาตใช้คำว่าโคตรละดีเลยมาครับโอ้โหสาวๆผมจะบอกว่ารายการนี้สาวๆครับยังเก่งเลยครับเล่นกับน้องอ้อมครับ พลิกหนีกลับมาฝากคืนเราะริมเส้นกับทางด้านพี่ออฟคืนโอ้ไม่โดนครับมาพี่บอสเชสครับก็พยายามชี้ให้เพื่อนว่ามาไม่ไม่ไปข้างหน้ามงตรงนี้ของพี่โช โอ้พยายามชี้ว่ามาไม่ไม่ไปตัวบนนะครับ อยู่พี่ออฟครับ พี่ออฟเปิดยัดตรงนี้ไม่ผ่านพี่นายดักสวยระวังครับน้องอ้อมออกขวามาได้บอสเชสไม่ผ่านเลียวกับบายาชิอย่างพี่ลูเบิร์ตครับ ช่วงเวลาประมาณสิบเจ็ดนาทีเศษครับ แฟนๆครับเกมคู่นี้ สกอร์ สองศูนย์ ไปแล้วครับ ลุ้นประตูกันครับว่าประตูต่อไปจะออกของใครครับว่าลุ้นให้เป็นคิกเกอร์นะครับ ก็จะได้ คึกคักเพิ่มแต่ถ้าออกทางด้านของพี่ๆอลาดินก็ต้องบอกว่าแม่ เรียบร้อยโรงเรียนอลาดินเลยครับ ว่ากันตรงนี้กับทางด้านของพี่ออฟครับเปิดยัดมาน้องเนยโอ้โห นี่ขนาดมีอาการบาดเจ็บครับเจ้าตัวยังใช้เท้าซ้ายเกี่ยวมาครับมาต้องชมพี่ออฟครับ มีหนึ่งประตูหนึ่ง assist ไปแล้วหรือสอง assist ผมไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้สองนี่นี่คุยคุยคุยนี่คุยหรือเล่าให้ฟังอ๋อลิโพลิโพขอโทษว่าสอง assist ครับพี่ออฟครับตวัดกลับมาครับแล้วน้องเนยต้องบอกว่าตั้งขาสนิทเลยครับเออผมว่าใครหายไปหมออีกหนึ่งหมอครับหมอเบลครับโอ้แล้ววันนี้มาถุงเท้าสองสีเลยปกติก็มางงๆอยู่แล้ว น้องเบลครับมามาเลยครับก็น่าจะติดภารกิจกับเจ้าตัวครับสำหรับน้องเบลหรือหมอเบลของเราครับน้องเบลเบลครับ ขวานี้ครับอยู่กับพี่พศครับทีมคิกเกอร์ได้สาวๆเต็มทีมแล้วครับอย่างนี้สบายมากไม่มีปัญหาตอบน้องพีทเสาแรกไม่ได้โอ้โห โดนเล่นงานเสาแรกครับพี่ผู้เสาตูยังอยู่ครับ สกอร์ สามศูนย์ ไปแล้วครับ ไอ้นั่นอยากออกกล้อง วิ่งผ่านกล้องทำไม <laughs> เปิดมาตรงนี้ทุบทิ้งออกมาได้ควักทิ้งเลยนะครับอยู่กับพี่พศครับบอลสองพี่พี่คิกเกอร์อยู่กับพี่แจ็คไรเดอร์แจ็คไรเดอร์พลิกหนีกลับมาดีดเข้ากลางไม่ผ่านพี่ออฟโอ้พี่ออฟเล็งเป้าอยู่แล้วตรงนี้กับน้องเนยพี่โรเบิร์ตโอ้โห อ่านว่าจะเปิดให้น้องเนยครับซึ่งพี่ออฟยอมรับมาเลยว่าเปิดหรือยิง <laughs> โอ้ก็เล็งที่น้องเนยแหละครับแต่น้ำหนักอาจจะล้นครับพี่โรเบิร์ตอ่านมาดักกันนะครับเจอเล่นงานครับมา กลายเป็นพี่ออฟวันนี้สองประตูสองแอสซิสต์ครับโดยเฉพาะเกมนี้ครับ เปลี่ยนเฮ้ยห้ามออกดิแม็กกี้ห้ามออกดิ <laughs> โอ้สกอร์หนีไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห มาเริ่มขยับสับเปลี่ยนครับ เอาพี่บอสออกครับไปพักมั่งครับบอลสิบเอ็ดก็เล่นเจ็ดก็เล่นสามคนก็เล่นมั่งเนี่ยอย่างเงี้ย เอาน้องหลินลงไปครับ ไม่คุ้นว่ะเดี๋ยวคุณนึกก่อนแป๊บหนึ่ง คืนกลับมาได้ครับขอโทษครับโอ้พี่พีทันไปขอโทษน้องนะครับ เออพี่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 ใหม่ๆพี่พี่ดู <laughs> หลายๆทีมเล่นครับเป็นห่วงนะไม่ใช่อะไรครับพี่พี่เผื่อร่วมสนุกกันได้ครับแต่เพราะฉะนั้นพี่พี่อาจจะต้องกึกหนึ่งครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับจังหวะวิ่งเข้าหากันจังหวะเข้าหาฟุตบอลครับ แน่นอนครับอย่างที่เฮียบอกไว้ช่วงสัมภาษณ์บอกเฮียบอกว่าไม่มีใครอยากแพ้เลยครับแต่เรื่องของเรื่องให้มองเรื่องของความเป็นมิตรภาพความสามัคคีนะครับความพบปะสังสรรค์พี่ๆน้องๆครับลีกเราสนุกมาได้จนถึงได้บอกว่าจริงๆซีซั่นสามของของปีนี้จริงๆก่อนหน้านี้เราเล่นกันมาแล้วก็บอกสนุกเช่นเดียวกันนะครับ กิจกรรมเราสนุกได้ก็เพราะนี่นะครับความร่วมมือจากพี่ๆทุกท่านเลยครับเพราะฉะนั้นกราบขอความร่วมมือพี่ๆทุกท่านด้วยเออไม่ได้ บอลยาวๆครับโอ้โหน้องพีทแม่บอลมายากไปหน่อยจะตัวไม่ได้ครับ หมอเบลวิ่งหน่อยค่ะมาก็ช้ายอกพี่ไม่ได้ว่าอะไรหนูเลย <laughs> น้องเบลบอกรถติดค่ะ ต้องติดแล้วค่ะไม่ติดมาไม่ได้ พี่ปัด บอลตรงนี้ครับพี่ๆทีมอาราดินครับออกหลังไปแล้วครับ วืบยืบซะหน่อยยืบซะหน่อย ใกล้ๆกันครับพี่พี่อลาดินครับอยู่กับน้องเนย น้องเนยจี้เข้าหาครับ ดันไกลมีขอพี่ออฟแฮตทริกไม่ได้นะ <laughs> ก็ยังมีเพื่อนมาเปลี่ยนในได้อยู่ครับแฮตทริกได้อยู่ครับบอลทุ่มของอลาดินครับต่อเนื่องเล่นกับน้องเนยครับ วันนี้ก็มีหนึ่งประตูครับ ขัวดาวซันโวครับน้องเนยเปิดยัดกลับมาพี่ป้องไม่ต้องก้มก็ได้โอ้โห bye bye พี่ออฟมานี่ come on baby แฮตทริกครับเชิญครับมาพักผ่อนตามอัธยาศัยครับสวัสดีครับพี่กรณ์ครับ ว่ายืนเด่นเป็นสง่าเลยนะที่ฉะเชิงเทราอ่ะ สูงกว่าใครเขาเพื่อนเลยพี่ <laughs> พี่กรณ์ครับ ดาราหนุ่มสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับ พี่ปูสวัสดีครับขึ้นนำแล้วนะขึ้นนำแล้วนะไทยลีกสามนะเนี่ยพรามแบงคอกสตาฟโค้ชของพรามแบงคอกครับพี่ปู บอลตกกลางนี้ที่พี่มาวินครับคล้องหนีกลับมา มาวินบอลช่องนี้ไม่ได้นะครับตั้งกันใหม่ที่ทางด้านของพี่พีชฟิโก้ครับ พีชฟิโก้พลิกกลับมาครับ เปิดยัดที่พี่มาวินทางขวาขยับย้อนหลังมาใหม่ครับอยู่กับพี่ปานครับหมอปานหมอปานให้กับพี่พีชครับ พี่แจ็คชี้ขออยู่โอ้โหตรงกลาง มาพี่ภพ พี่ภพได้ไหมแล้วพี่พศออกขวามาที่น้องพีทไหลมาเบลเบล มาช้าแต่มานะถึงฉันจะมาช้าแต่ฉันก็ไม่ได้มาก่อนใครถึงฉันจะมาช้าแต่ฉันก็ยิงได้ถึงฉันจะมาช้าแต่ฉันก็สองนิ้วค่ะโอ้ช็อตนี้ต้องชมน้องพีซด้วยครับน้องพีท assist ให้น้องเบลแล้วน้องเบลตั้งหน้าเท้าพี่ว่าเป็นจากถุงเท้าสองสีละเบลเบลจ๋าใช่แหละสัปดาห์หน้าขอขอกางเกง เอาไม่ได้ไว้สัปดาห์หน้าหมดแล้วว่าไว้ซีซั่นหน้านะเอาถุงเท้าสองสีอีกหมอเบล โอ้สกอร์ไล่มาหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ เช็คก่อน คุยกับใครวะกู หนึ่งห้าดีขอโทษครับ มา โอ้หมอเบลครับโอ้แปรตรงนี้ไม่เหลือเลยครับ หนึ่งห้าปะ โคตรแอก <laughs> ตรงนี้ที่น้องอ้อมครับให้ทางขวามาน้องเบลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินผ่านได้เลยครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟเดินผ่านได้เลยซาร่า my friend ครับสวัสดีครับ พี่ปองสวัสดีครับ โอ้น่ารักมากครับพี่ๆไม่ต้องก้มนะครับผ่านกล้องผ่านได้เลยครับโอ้เกรงใจมากๆเลยครับไม่ต้องซีเรียสครับแป๊บเดียวครับ ว่าที่พี่พศครับทางขวาที่น้องพีทครับโอ้นี่หมอเบลมีสกอร์ด้วยครับ ว่ากันทางขวานี้ของพี่ๆอลาดินครับใส่ขวาก็ยังไม่ผ่านพี่นายครับ สวัสดีครับ my friend สวัสดีครับ เตะมุมของ มีนักวิ่งมาเตะบอลมาเฮ้ย <laughs> พี่เอกกี้ครับนักวิ่งโอ้อยู่ดีๆหาเรื่องไปวิ่งครับล่าสุดแย่เลยครับ พี่เอกกี้ผมครับไอดอลครับ ดาราศิลปินรูปหล่ออีกหนึ่งคนครับพี่เอกกี้ ไนซ์แบงคอกครบหรือยัง น่าจะครบปะเนาะ ไม่ครบอีกแล้วพี่นิก บอลยาวๆตรงนี้ครับพี่มาวินเกี่ยวบอลแรกอย่างดีเลยครับรอน้องๆขยับอยู่นะครับเล่นกับพี่พีซพีทฟิโก้พี่พีทดึงกลับมามีพี่พศพี่พศโดนบีบเลยครับพี่พศครับ สายมีขอโอ้วนสามร้อยหกสิบองศายังไม่เจอช่องให้ขวากับพี่เอ็มแม่ห่างเจ้าตัวไปนิดเดียวครับไม่ได้ครับพี่แจ็คโอเคไหมครับวันนี้ไม่มีเสียงพี่แจ็คเลยอ่ะ อ๋ออ๋อโอเคอ๋ออ๋อ จะอ้วก บอลทุ่มของพี่พี่เอาขอไปครับโอ้หันมาบอลทุ่มเฉยขอโทษครับ เป็นบอลเล่นจากหน้าประตูของพี่พี่ทีม ALADIN ครับอยู่กับพี่บอสครับเอาพี่บอสลงไปแทนพี่ออฟนะครับแฮตทริกครับแล้วคิกเกอร์มาที่น้องพีทแม่ย้อนหลังน้องพีทไปหน่อยครับพี่พศครับ พี่โชเอาพี่โชออกซ้ายมาครับกรานาโช ซ้ายของพี่พี่ ALADIN ครับ ว่ากันที่น้องอ้อมครับน้องอ้อมเปิดเลาะมาครับ จริงป่ะ ผมไม่รู้โอ้โห มาซ้ายของน้องอ้อมครับโอ้ โอ้โห ที่พายขับมาตั้งไกล เจอหน้าไอมอนกันนั่นแหละ สกอร์นี้ไปเป็นห้าประตูเอาหกประตูต่อหนึ่งครับขออภัยครับ อีลิกไมเฟนครับ อยู่กับพี่แจ็คไรเดอร์ แจ็คไรเดอร์ เปิดย้อนกลับไปที่พี่โรเบิร์ตเกรียกบายาชิวันนี้น้องอ้อมมีประตูด้วยครับสายโค้งๆครับ พี่โรเบิร์ตเปิดเข้ากลางมากับพี่พศพี่พศไปได้ไหมหลุดไปได้เลยครับข้างหน้ามีสองด่านกับน้องเบลเบลไม่ได้ หมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ครับระหว่างคิกเกอร์